คุณตอนนี้เวลาบ่าย 3นะครับเราก็มาถึงที่ลานกางเต็นท์แล้วเพราะว่า บรรยากาศฝนเริ่มมานะก็เลยจะไม่ไปไหนต่อแล้วคือทริปนี้ก็จะอยู่แค่นี้แหละ <laughs> อาจจะไม่ได้ไปไหนเยอะนะทุกคน บรรยากาศประมาณนี้บ่าย 3บ่าย 3แล้วก็ฝน คือตอนนี้แบบเต็นท์เรากางไม่รู้ว่าเต็นท์จะอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่าเนาะ นู้น้องกวาง เดี๋ยวพาเดินเล่น ตรงบริเวณด้านนี้อันนี้คือเป็นจุดลานกางเต็นท์ทั่วไปเนาะ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศ นี่ เดินไปดูด้านในดีกว่าไหม ไปดูกวาง อันนี้เดี๋ยว เราเขาก็อยู่เต็นท์กัน เดี๋ยวให้เขาเพราะว่าของอะไรต่างๆก็อยู่ในรถนะครับเราไม่เอาลงมา อุ้ยนี่น้องกวางน้องกวางตัวใหญ่ น้องกวางใหญ่น้องกวางใหญ่ กวางใหญ่ โอ้ นู่นด้านนู้นก็มี ที่กลางเยอะนะนู่นด้านนู้นก็มีแบบว่าที่กลางแล้วก็ห้องน้ำก็จะมีแบบแต่ละจุดนะเยอะแยะมากมาย ทุกคนฝนลงเม็ด นี่น้องกวาง น้องกวางพาไปดูน้องกวางน้องกวางตรงนี้ วิฝนลงเม็ดแล้วอะ เนี่ยที่แรกว่าจะไปแบบ น้ำตกอะไรก็เลยไม่ไปแล้วเพราะว่าฝนมันลงเม็ดนะครับ นี่ น้อง น้อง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  อุ้ยฝนลงฝนลงฝนลง ฝนลงแบบจริงจังเลยน้องกวางอุ้ย มีเขาเล็กๆอยู่ตรงนี้ น่ารักเชียว น่ารักมากเลยแล้วน้องก็ไม่ได้กลัวคนนะเพราะว่า น้องชิน แล้ว <laughs> น่ารักเนาะ อร่อยไหม อุ้ยอุ้ยฝนลงหนักแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยว ขอไปเต้นก่อนฝนลงหนักแล้ว โอ้อะไรเนี่ยยังไงเนี่ย อุ้ย น้องกวาง อุ้ยไม่มีเขา เดิน ไปเดินดูตรงนี้
จริงๆตรงนั้นน่ะเดินได้จะดีเนาะ
อุ้ย
เออ
<laughs> ก็ไป
ถ้าเดิน
อุ้ยนี่ไง
เดินปุ๊บเหยียบหินหัก อุ้ยสะพานสวยอะถ่ายรูปตรงสะพาน
บรรยากาศ
อุ้ยแต่สภาพหัวดู
เนี่ย
อุ้ยอยากถ่ายรูปตรงสะพาน
อุ้ยแบบ บรรยากาศดีเนาะ
ใครจะถ่ายรูปให้เราบ้างเราไม่ตก
แต่ฝนตก ฝนตก <laughs> ฝนตก <laughs> พอบอกว่าถ่ายรูปปุ๊บก็เดินเลยไง <laughs> แล้วเอาถ่ายกล้องหน้านะไม่ได้ถ่ายกล้องหลังนะเมื่อกี้นะ อะไรอ่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่ง
โอ้พอ
พี่หุบหุบนิดนึง
เออ อย่า
อะไร
หุบ
เอากระเป๋ามาไว้ทั้งข้างหน้าสิ
อ่า
เอ
หนึ่ง
อมือ
สองสาม
<laughs> เป็นฟีลแบบว่า
นี่บอกไหมผมใช่ไหม
ใช่
ลำตะคองยัง
ก่อน
ไม่พอเขายังไม่พอเขายังไม่พอเขาบอกว่ายังไม่พ่อ
อ่ะหนึ ง
อุ๊ยฝนไปแล้ว
หนึ่งสองสาม
โอ้ดูดิ
หนึ่งสอง
สวยอะ บรรยากาศดีๆ
ถ่ายรูป
ไปข้ามลอง
หลัง
มันหยุดแล้วปะ
ข้ามอุ้ยข้ามไปดูนู่นไปดูนู่นไปดูกวางฝั่งนู้น
เรายังไม่ทันถ่ายรูปเข้ามาถ่ายรูปเลย
มันหยุดแล้ว
เฮ้ยไปดูกวางไปดูกวาง
มันปล่อยเที่ยว
มันตก เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
อันนี้แกว่งเท่านะ
อุ้ยน้องกวาง
อันนี้มันไม่แกว่งเท่าเมื่อกลางวันหรอกนะ
โอ้ยเดี๋ยวเก็บร่มก่อนนะ
โอ้โหไม่ทัน
ใจเย็นทำไมเราเดินแล้วมันดีว่าน้ำหนัก
ก็ดูข้างหลัง
ว่าน้ำหนักเรา
ดูดิ มันอยู่อ่ะ
คือเราเขา
เนี่ย
ไม่คือเขาเดินอ่ะเขาเดินเบาๆไงแต่เราเดินแบบ
อุ้ยสวยมาก อุ้ยตรงนี้สวยอ่ะมันเป็นแบบเป็นน้ำเป็นธรรมชาติ โอ้โห ทำไมสะพานมันเพื่อมอย่างเงี้ย อุ้ยมันมีแบบ อุนจิ มันมีอุนจิเต็มเลยน่าจะเป็นอุนจิลิง
ห้ามผ่านเวลา5 โมง
มันน่าจะเป็นอุนจิลิงหรือเปล่าเนี่ย
หึ
อุนจิลิงใช่ไหม
อืม ห้ามผ่านเวลา5 โมงถึง6 โมงเช้า
อันนี้3 โมง
ไม่อนุญาตให้กางเต็นท์บริเวณนี้
แต่ 5 โมงอะคือกลางคืนอ่ะ5 โมงจนถึง6
ใช่
โมงเช้าอ่ะ
ห้ามกางเต็นท์
โอ้ หลัง5 โมงก็ไม่กล้าไปหรอก
ไป
มันเป็นบาร์
อ๋อ
โอ้ย้อนกลับไปอย่างนี้เนาะ
อุ้ยสวยดี มุม
ถ่าย story ตัวเอง ไม่
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ได้อยากมีอยู่ใน story
เออ โอ้โห ปี เดินไปตรงนู้นตรงนู้นก็สวย สวยงามสวยงาม ลองมาเดินดูฝั่งนี้สิ อันนี้คือเขาให้มาแบบ มานั่งเล่น ห้ามกางเต็นท์ บริเวณนี้โอ้โห เขาทำอันนั้นก็ได้เนาะ ฝายน้ำล้นเนาะ แล้วก็เดินไปเดินมา
ได้
อุ้ยนั่นกวางเต็มเลยอยู่ฝั่งนู้น
ออกมาหากินเพราะอะไรให้มันกินหรือว่ามันกินของมัน
มัน
โอ้ยจะเดินไปบุ้งอีกแก
กินหญ้า
ถูกตากันแล้วเกิน จะเดินไปนั่งตรงหินก้อนนี้ก็บุ้ง
โอ้บรรยากาศดีมากอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เห็นเราเดินมันก็สั่น
<laughs> เออลิงไปแล้วลิงไปแล้ว ลิงเดินแล้วโอ้โหอุ้ยเดินแบบอันนั้นมากเลยอ่ะ
ไม่กลัวใครเลย
เออเดินขาใหญ่มากเลยเลย
วิ่งหนี เราไปเดินเร็ว
<laughs> ลิง มาดูฝั่งนี้ฟันดูฝั่งนี้ อ๋อตรงนี้เป็นร้านกาแฟนี่ นี่คือร้านกาแฟแล้วก็ร้านข้าวของ ศูนย์บริการ พาดูน้อง อุ้ย น่ารักจัง เดี๋ยวเดินย้อนกลับดูคนอุ้ย คนเดินอุ้ยเนี่ยแบบตรงนี้สวยมาก ตรงนี้วิวดีมากเลยอ่ะ มันเป็นแบบ
ฝาย
วุมาตั้งมาไปนั่งตรงนู้นแล้วก็ นั่งถ่ายแบบ วิดีโอเล่นเล่นดีอ่ะ
ตัวสะอาด
นู้นตรงนู้น
ร้อนเหรอ
ทุกคนตอนนี้เราก็เดินเล่นกันแบบเรื่อยๆเนาะแล้วก็มา ตอนนี้มาพักผ่อนที่ร้านคาเฟ่ของ จุดลานกลางเต็นท์นะครับเป็นสวัสดิการ
ถ้าไม่นี่ก็ยก
เนี่ยตรงเนี้ย
นี่ดูเห็นไหมฝนมาอีกแล้วก็คือฝนมาฝนหยุดฝนมาฝนหยุดตลอดเวลา ที่แรกอะเราจะไปแบบไป น้ำตกนะฝนมันแบบ มาเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยแบบว่าไม่ไปแล้ว มานั่งพักผ่อนอยู่ที่ลานกางเต็นท์ดีกว่า พรุ่งนี้ก็คือตื่นสายๆ เก็บแล้วก็ลงแพงล่าง คือพา ทริปนี้คือพาพี่สาวมากางเต็นท์เพราะว่าพี่สาวมาตั้งแต่เมื่อแบบ20กว่าปีก่อนนู้นตั้งแต่สมัยเรียน เหมือนแบบเรียนอนุปริญญาเรียนปวสปวชอะไรเขานู่นน่ะนานมาก20กว่าปีเขาไม่เคยมา เขาแบบมากับเพื่อนเลยก็เลยบอกเออถ้างั้นก็มากางเต็นท์แล้วก็มานอนเอาบรรยากาศอะไรเงี้ยนะก็เลยพาพี่สาวมาทริป เขาใหญ่ซึ่งครั้งที่แล้วอะซันก็มาคนเดียวก็ไปนอนตรงนู้นนี่นะ กันแบบอุ้ยดูนี่ น้องกวาง เนี่ยมุมนี้แบบบรรยากาศชิลมากอยู่ที่ จุดคาเฟ่ นี่นะครับ นี่อยู่ตรงนี้
เหมือนมันก็ใช้ชีวิตของมันปกติเราไปกวน